มาดูต่อกันที่เรื่องราวดีๆกันต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมคะสำหรับน้ำใจของคนในวงการบันเทิงนะคะหลั่งไหลอย่างต่อเนื่องอย่างนักร้องชื่อดังพี่ทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่งค่ะบอกเลยว่าเห็นคนเดือดร้อนแบบนี้อยู่เฉยไม่ได้นะคะ พี่ทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่งค่ะได้ร่วมบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะคะที่นี่คือโรงพยาบาลสนามค่ะพี่ทัศน์บริจาคให้ 300,000 บาทนะคะเพื่อให้ทางโรงพยาบาลได้นำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ในการรักษาผู้ป่วยโควิดต่อไปค่ะ ส่วนคนนี้ก็ยังไม่หยุดบริจาคนะคะคุณแจงค่ะภรรยาของนักแสดงตลกชื่อดังคุณแจ๊สชวนชื่นทำบุญบริจาคอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดก็นี่แหละค่ะได้เงินมาจากการจ้างงานเก่าๆที่เก็บเอาไว้
ค่ะ
100,000 บาท
อืม
มอบเลยให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารจำนวน 100,000 นะคะซึ่งบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนจริงๆนะคะอย่างที่พูดกันตลอดแหละ
ค่ะ
อะไรที่หยิบยื่นความช่วยเหลือดีๆให้กันได้ในช่วงนี้ก็ช่วยๆกันไปให้ทุกคนได้ผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะคุณผู้ชม
เออ ใช่ถึงใครจะไม่มีทุนทรัพย์นะแต่ว่ากำลังใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ